คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมคะ ที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่ คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมคะ ที่กำลังถามว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร และคุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหมคะ ที่กำลังค้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คุณบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งในนั้นนะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะ คุณนะคะ ก็ต้องเลือกและสร้างมัน แทนที่คุณจะค้นหาให้มันเจอ คุณเลือกเลยค่ะ ว่าคุณจะเอายังไง และสร้างมันเลย และคุณจะพบมันค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะ ลงมือทำ และคุณจะเห็นผล ได้ผลยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์มาแชร์กันด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย